ไม่เห็นต้องใช้ขับสี่เลยเห็นไหมอันติดยังมาได้เลย นี่นิสสันขับสอง มีเราขับสี่อยู่คนเดียวเราวีคอร์ส เราวีคอร์สอยู่คนเดียว นี่ดีแม็กขับสองก็มาได้ โอ้ยถ้ากลับก็แพ้อันติดเต้รถเก่งเขายังมาได้เลย ไปดูเปล่า
ไปดูแล้วไปบอกแต่มันเละ ต้องหมด
ถ้ากลับหรือแพ้รถเก่งอะสิ โอ้ ช่องทางน้ำ
คุณได้แม่คุณแม่คุณแม่อยู่ทาง
หนูไม่มาแล้วหนูกลัวฝนตก
อ่ะ
ซานต้าก็ออกมาแล้วหนูจะไปไหนซานต้าลง
เข้าในให้หมดเลยฝนตกแน่นอน
เด็กๆไปเข้าข้างในไป ไปไปไป
ไปเข้าในเข้าใน
หมดเลยล่ะ เอาเอา
ก็นั่งตักกันที่
นี่
ก็อุ้มมัน
เอ็ดอัด
มันนั่งไม่ได้หรอกเข้ามาแล้ว
มาเองนั่งหลังหลังกันแล้วนั่งนั่งต้นหน้า
หนูนั่งหลัง
นั่งก็เลยนั่งนั่งหลังแล้ว
ไม่มีใครอยู่แล้ว
มาก่อนอยู่นั่นนั่นนั่น เองไม่ขับนะ เอาขึ้นไป
ให้แต้วขับทำไมกลัวงี้ รถเก่งยังมาได้เลย ขับได้เปล่า
พี่ไป
ขับได้เปล่า
น้ำเปล่า
เลี้ยวทางไหนได้อะ
ถอยหลัง นี่หักซ้ายถอยหลังไปนู่น
เองก็ไม่ขับมันขับนะ
มาถอยมาถอยมาถอยมาหักซ้ายหมดค่อยๆเออถอยมาถอยมา หมดเลยถอยมาถอยอีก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 
มันก็ถามเทศ
อีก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 
อะไร แค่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 อยู่ท้ายรถ
อีกอีก ก็ไปลากรถตะทันแล้วหูลากหักอ่ะอ่ะเดินหน้าไป
จะเอารถไปแรงอย่างมามามา
อ่า ไปเลยเดี๋ยวเขาขึ้นหลังเองจอดก่อน
เอาใครไปนั่งหน้าไก่แต่ว่าไม่ให้ไปใหญ่นะ
ก็เด็กนะน้องสันนั่งอยู่นะ
ใครบอกแม่
นั่งก็เหมือน
ของเขาใส่แม็กเลยยายผู้ใหญ่
รถค่ะ
ขาวอะไร
อ่ะหลบดิ
เดี๋ยวก็ไอ้น้ำมะขามเทศขูดหัวเอาดอก
อ้าวใครจะยืนให้มันขูดล่ะหลบเอาที่
เดี๋ยวเว้ยไว้
แหมเส้นทางกลับจากดูเขาเรียกอะไรสปินเวย์ไง
เห็นว่าจะ
ตรงนี้เรียกสปินเวย์ใช่ไหม
สปริงเวย์
สปิน
สปิน
ไม่ใช่สปริง
สปีดเวย์สปีด
speedway มันโอ้โห speed แปลว่าความเร็ว way แปลว่าเส้นทาง
ก็นั่นแหละเปิดน้ำเร็ว
เฮ้ยทางด่วน <laughs> เป็นผมนะผมจะซ้อมเปิดปีละครั้งเนี่ย ซ้อมเปิดบานประตูใหญ่กันเปิดแล้วปิดไม่ได้
อันนี้ตั้งสามตั้งแต่ปีสามเก้า
ยี่สิบห้าปีโอ้โอ้
บางประเด็น โอ้ยแก
ก็แก๊กก็แก๊กนะเห็นไหม ลากรถจะทันถึงพังอ่ะ
เอาอะไรมัดก็ได้ไง
อ้าวก็ช่างเขาบอกให้เอายางรัดอ่ะ
เออทำไมไม่รัดอ่ะ
อ้าวเชื่อช่างก็ควายเอาไปช่างซ่อมแม่นช่างทำไม่ได้
มันดัง มันดังโคกกักโคกกัก ยอมเป็นควายดีกว่าหลงเหวป่ะ
เออให้ก็แค่เข้าศูนย์ไปเบิกสักสี่ห้าพันก็เท่านั้นนะให้มีคนจ่าย
หัวลากอ่ะ
โอ้ยน็อตตัวยังร้อยสองร้อยเลย
สี่ห้าพันเลยหัวลากกันนะ
เออ <laughs> ไม่รู้พี่พูดไปเนี่ย
ก็เบิกไกล
เกิดได้ไม่ตัง
ทำไมเข้าศูนย์เบิกใหม่ได้ทุกชิ้นอ่ะ โอ้ นี่คือให้ยายทวดปีนขึ้นเนาะ น่าทำรถขี่ขึ้นเนาะโดนัทเนาะเอาสแกมเบิลมาขี่ขึ้น
อืมงั้นหน่อยเดียวเอง
อะไรนะ
ตรงนี้เราไปจอดขึ้นหน่อยเดียวตรงนี้ยังสูงเลย
ใช่มันก็ค่อยๆสูงขึ้นไปไง นี่สูงเป็นภูเขาเลยว่าไงครับ
อ๋อลองทันไปนั่งหน้าอย่างเงี้ย
ใช่น้องสันนั่งหน้า
กล้ากับวันอยู่กับยายชวดเลยอยู่อยู่เนี่ย ออกสื่อไปนะ
เฮ้ยรถเก๋งยังมาได้จะใช้ขับสี่ทำพื้อ
ได้ไม่ต้องบืนรถแรงเงี้ย
แต่มันคงใส่ขับสี่แล้ว แต่มันขี้กลัว
มีไหมไม่เอฟมา
เออมิวเอ็กก็มาได้เนี่ยรถเก๋งก็มาได้
โอ้ย สงสารกันได้
สงสารทำไมอ่ะอันติดก็ยังมาเลยเตี้ยติด
รถนี่ไม่เดือนนะ ใช่
ติดก่อนเงี้ย
เป็นรถไป
คนไหนอ่ะ
สวยนะ
ไม่เห็นไม่เห็นมีใครสวยเลย
ไอ้นกไม่มีรถ
ใครสวยเท่าเมียผมก็ไม่ได้แล้วมีใครต้นกล้าว้ายได้ยุ้ยว้ายเอานิ้วอยู่ไหนเอานิ้ว
ดินดินดิน
โอ้ปักใหญ่ปักใหญ่ อ้อมก็ได้อ้อมก็ลื่นหน่อยๆลงไปเลยลงไม่ลื่น แหม
หกโมงกว่า
ลงไปเลย
ไม่ได้กินตอนกี่โมง
ขอปลาสามสิบนาที ไปกินขึ้น
น้ำมันซึมมาเหรอเนี่ยน้ำซึมจากเขื่อนเหรอเนี่ย
น้ำซุปเสือ
เออ
เอากระสุนเยอะแยะ
โอ้โห โอ้โหมีมอไซค์ตามมาคัน ทางนี้มันลื่น เขาก็ไปทางนู้นกันเขาไม่กล้าลงน้ำลึกกันนะ
เขาไอแอมไหมน่ะ
แอมไหน
น้อง แอป
โหยังสูงเลยถ้าปีนขึ้นขนาดนี้มีเหนื่อยอ่ะ
เหมือนน้อยบ่อยอย่างเงี้ย
มีขับสี่แล้วก็ไปแบบอุ่นใจ โอ้ยรอยใครลื่นวะเนี่ยเป๋มาเลยเนี่ย รอย อาร์ แปดแปดแปดรอยยาง อ้าว
เอาไปเส้นนนไม่ได้ไงมันลื่นจัด
ได้ แต่ขามาบอกให้มาเส้นนี้มันก็เลยจำว่ามาเส้นนี้ เหยียบหนามเนี่ยเหยียบหนามพุทรา
เออ
เอ๊ะตูดปัดตูดปัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยดิฟดิฟดิฟ มีตูดปัดหน่อยหน่อย
รถเครื่องมาทางนี้
มันรู้แล้วเครื่องมันยอมเปียกยังดีกว่ายอมลื่น ลื่นมันก็พืดผัดพืดผัดลมมาดิ
เอาพอเนาะ
แต่จะกลับตั้งแต่ตรงนี้แล้วไปไม่เห็นเจออะไรเลย กลับเพ้อไปไม่เห็นเจออะไรเลยกลับเพ้อทั้งแต้วทั้งเยทวด
ไม่บ่นไปละ
แม่ยังบ่นเลย กลับมาไม่ดูอะไรเนี่ย
เฮ้ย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  นี่ไปมาเลยเนี่ยไปที่จาก ภาษาอังกฤษไปเลยโอ้โหแม่งโคตรเร็วเลย ทำไมไม้ร้อง โอ้
โคตรดัง
เออที่ดังมากดัง
เออรอให้มันพังเยอะๆอย่าตันกล้อง ใช่ไหม ขออะไรบอก
แม่ เมื่อกี้เขาเดินไปถึงอย่างนั้น
อะ ยังไงเขาออกกำลังกายด้วยเดินด้วย
แล้วขับขับรถไป ถึงก่อนเราอีกมั้ง
เออ เขาวิ่งตั้งแต่เราลุกขึ้นรถ
เฮ้ยเฮ้ยเหม็นกลิ่นขี้ควาย
เนี่ยปักควายยังไง น้ำปักควาย
เออปักควาย
ดูเขาปลูกต้นมะขามยังสวยเป็นแถว
อ้าวหนาม ต้นมะขาม
ที่เขาเลี้ยงควาย
เลี้ยงควายก็ดีนะ
ไม่ต้องเจาะ
เหงาเลยอยู่อย่างเงี้ย
โอ้โห เบรกอะไรขนาดนี้
เออ มีหลุมยังไง
เก่งนะเนี่ยเยแต้วเนี่ย
เขาจะว่าควายออกหมดแล้ว ก็ไม่ให้อยู่แล้ว
อะไร
ควายอ่ะ ก็ไม่เห็นมีควายเลย
มันน่าขับขึ้นได้เนี่ยเนาะ <coughs> ไงครับใครเรียกพ่อ ใครเรียกพ่อพ่ออาร์ต ต้นกล้าเหรอหนูชื่อต้นกล้าเหรอใช่ไหม ต้นกล้าหันหากล้องหน่อยดิโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห กลับไปให้รีบอาบน้ำกันทุกคนเลยนะ
อะไรครับ
กลับไปให้รีบอาบน้ำกันทุกคนเลยนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นั่นต้นหนามมาแล้ว
ฮะ
ต้นหนาม
ต้นหนามหมดต้นหนามแล้วเนาะ ปากทางเลี้ยว
ครับพ่อ
เออหมดแล้วต้นหนาม
ใช้ต้นหนาม ใช้ต้นหนามไหมพ่อ
ใช่ใช่ต้นพุทรา
อันนี้
เราเลี้ยวข้างหน้านี้ได้เลยนะ
ปล่อยน้ำเล็กเลี้ยวได้เลย
ลองเลี้ยวเลย
ข้างหน้านู้นไม่ใช่หน้านี้
แต่เลี้ยวนี่แหละ ควาย
หน้า
เนี่ยอยากไปดูตรงนี้อ่ะไอ้นี่เขาเรียกอะไร
ปล่อยอันเล็กไหมเหรอ
โอ้ยน้ำแรงพุ่งแรงดีจัง
อันนี้มันจะเป็นที่ดูดอ่ะมันจะมีเนี่ยเนี่ยเนี่ย จะดูด
โอ้โหน้ำพุ่งแรงดีจังเลย
อันนี้ก็ประตูเหล็ก
เลี้ยวขวานี่ไปออกไหนออกไปในไหนเนี่ย ไม่ใช่ป่ะโอ้ยน้ำพุ่งแรงดีจัง
ตรงไปก่อนเด้อ
เอาทำไมอ่ะ
แล้วไม่เลี้ยว
ทำไมอ่ะ
ตรงไปดิ
ตรงนี้มันออกได้อ่ะ
ออกไปไหน
ไปเฮ้ยเลี้ยวไปงี้นะ
ออก ออกได้
ได้
ไม่วนป่าเด้อ
ไอ้นัทบอกได้ก็ได้งั้นน่ะ
ม่วนนั้นหนูขับรถมาตกปลาไม่เคยม่วนสักที
ไอ้แปะจริงๆทำไมไม่ไปโน่นวะ
ก็บอกว่าพี่แป๊ะ
มันก็ไปร่วมสามแยกตรงนั้นใช่ไหม ว่าแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ
เคยมาไหมล่ะก็ไม่เคยได้เคยมาวันนี้เนี่ย
้ จะได้เคยมาสักทีไปแล้วในทางเดิมๆเห็นไหมของเดิมๆไม่มีใครชอบแล้วกระทั่งเมีย
เห็นป่ะ
ใช่ไหม วู้ ใช่ตรงนี้น้ำอะไรเนี่ย
มันก็เกี่ยวตัวนี้นี่
ออกเท่านี้ไงเขาเปิดเท่านี้ไง
เหมือนเท่านี้
มันเป็นยังไงเป็นท่อใต้น้ำแล้วแล้วปล่อยให้ดูดออก
เออ เขาเรียกคลองอะไรเนี่ย มีชื่อแยกไหม เนี่ยความสุขของการเที่ยวป่าไหมแค่นี้ก็เหมือนได้ไปเที่ยวป่าแล้วคิดว่าไปแบบ แม่กำปองงี้ไหม
หายใจยาหน่อย
หาหน่อไม้อย่างเนี้ย
แต่คลองคลองลึกอยู่แล้ว
ป่า
เออลงไปค่อนข้างลึกเนี่ยนะ
เออฝั่งนี้ก็ละคร ไม่เคยมาแค่นั้นโอ้โห
โอ้ลงมาไม่รู้กี่รอบแล้วทางเนี่ยทางลงไป
ระวังขูดรถนะค่อย
โอ้
ๆแค่กิ่งไม้
ไปทางนั้นก็ไม่ไป
หนามด้วย
เอามาสิ ลองทั้งสองฝั่งเลยลอง
อย่างลึกเลยนะโอ้โหสวย อยากเห็นตอนน้ำเยอะเมื่อวานจริงๆวันซืนความเปิดสามสิบเซนนะอยากเห็นจัง เสียถังพันลิตรไปลูกหนึ่งอะกี่บาทวะ สามพัน
สามสิบเซนนี่ ยี่ห้าปีที่ไม่ได้ดู
<laughs>
ชวนมาแต่วันนั้นไม่มาแม่ แม่กวนนะเพื่อนผัง
จะไปลง
ก็ทำไมทาง
โอ้ยแค่นี้น้ำก็แรงมากเลยนะเห็นเปิดนิดเดียวนะเนาะ
แบบ วันนี้อะไรอะนาข้าวไง ไม่ใช่
ข้าวงัว
เป็นสระแล้วมันมีผัก เป็นสระเนี่ย
เปิดว่ะ ปลา
อ๋อผักตบ
ผักตบ
น้ำแดงตรง แดงพาเนี่ยตัวป่า
อ่า มันเป็นป่าอย่างนี้อ่ะเรียนบอก
เออ ไปเลย
มันค่อยๆมันก็ขุดรถนี่เห็นไหมเนี่ยขุดรถเนี่ย
ไม่ได้บ่นกันมั้ง
ทางดีๆก็ไม่ไป
เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางดีๆเราก็ไม่รู้ว่าทางนี้มีอะดิ ฮะ ข้างหน้าเจอเพื่อนแล้ว เปิดเครื่องขันพ่วงข้างหาหน่อไม้หรือหาปลา
หาปลา
มีอุปกรณ์หาปลาด้วยเขาเรียกอะไรวะ ได
รอบรอบไปเลย
รอบ ถ้าเราเอารอบของเขามาก็เรียกว่าลักลอบ โอ้โห
โอ้โอ้ อ่า
โอ้ย
ระวังตา
โอ้ยโอ้ย
จะไม่ได้ตากลับไปเด้อ
แล้วทำไมมันไกลยังไง
เออเองนั่นเลยบอกไปได้ไปได้
ไปได้แต่มันไกล
ก็จะได้รู้ทางไง
ข้างหน้าจะเป็นสามแยกเลย
เออไม่ใช่ว่า
แล้วก็จะไปโผล่
เข้าไปเลย
ไม่ใช่ว่าทางขาดนะ
เอ้ยเอ้ย
มีรอยรถมาอยู่ไม่ขาดหรอมั้ง
เออ
เอ้ยก้ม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 
เองอ่ะยาก
อื้อหือ
เออเนี่ยโอ้ ต่อยก็เก่ง
เออระวังมันตามนะ
เบาระวังหัวซุป
นึกว่าจะถึงง่ายๆ
เฮ้ยไปไม่ได้ว่ะกลับ
โอ้โห
ทางขาด
ไปลองไปเอา ตัดปัญหากันนะ
เดี๋ยวลงไปดูทางให้
อาคือที่ป้าถามเขา
ไม่ทางขาด
เดี๋ยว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 ดูทางให้ก่อน
ผ่านแล้ว
ก็รู้ว่าขาดจะดูว่าต้องถอยทางไหน <laughs> อ่ะถอยเอาหลังมานี่มา
เออ เองไปขับเอง ใช่ไม่ได้ เฮ้ยถอยยาวมันสิ เฮ้ยเฮ้ยลง แล้ว
เอาเจ้าถอยยาวดีกว่าวะ น่าจะโยกยากรถเรายาว
เองมาถอย เองไปขับอ่ะ
<laughs> ถอยมาเลยดูตรงๆเดี๋ยวบอกทางให้ ถอยตรงๆ ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย เออคืนล้อตรง ยาวมายาวมา ตรงมาเลย ใส่ขับสี่ย่างใส่ขับสี่ไว้นะ ตรงมาเลย อ่าส่งแรงหน่อยแรงหน่อยเร็วเหยียบหน่อยเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ เออ สงสัยถอยยาวหมด ตรงมาเลยตรงมาเลย ตรงมาขวานิดนึงขวานิดนึงหักขวาหน่อย ขวาขวาหักขวาหักพวงมาลัยไปขวา เอาคืนล้อตรง คืนล้อตรง มันโบเยอะ รถกระบะไปไม่ได้แล้ว พ่วงข้างยังคิดเลยว่าจะไปได้หรือเปล่า
ลุงก็มาแล้วไหนที่นะ
เหรอ
ลุงก็มาแล้วแหละ
เออแต่ตอนนี้ไม่พอไปแล้ว
แต่ไม่ว่าจะเสี่ยงดีกว่า
ตรงมาเลย ตรงมาเลยหักขวาหน่อยขวาขวาหักพวงมาลัยขวาเพียด นั่นมันซ้าย มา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  โอเคเขาขับเองวะ
ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ตรงนี้ไม่พอเลี้ยวแล้วต้องถอยยาวถอยไปอีก อ่ะจอดก่อนจอดจอดจอดโดนัทบอกทางพี่ บอกทางพี่